เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบสามนาทีวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินโดยเรือยนต์พระที่นั่ง ไปยังท่าเทียบเรือ วัดนิเวศธรรมประวัติ อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ทอดพระเนตรโครงการอนุรักษ์และพัฒนาวัดนิเวศธรรมประวัติ และทรงเปิดวิทยาลัยเสริมทักษะพระภิกษุสามเณร ในการนี้เจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณีโดยเสด็จในการนี้ด้วย จากนั้นทรงพระดำเนินไปยังพระอุโบสถ ทรงวางพวงมาลัย ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่ง บูชาพระพุทธนฤมลธันโมภาส พระประธานพระอุโบสถ วัดนิเวศธรรมประวัติเป็นพระอารามหลวงชั้นเอก ชนิดราชวรวิหาร สังกัดคณะสงฆ์ธรรมยุติกานิกาย ตั้งอยู่บนเกาะกลางแม่น้ำเจ้าพระยา ตรงข้ามพระราชวังบางปะอิน พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด เพื่อเป็นสถานที่ทรงบำเพ็ญพระราชกุศล ในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินแปรพระราชฐานไปประทับณพระราชวังบางปะอิน พระอุโบสถและอาคารประกอบมีลักษณะสถาปัตยกรรมแบบโกธิก ตามที่แผ่นศิลาภายในพระอุโบสถได้จารึกไว้ว่า ประสงค์ที่จะบูชาพระพุทธศาสนาด้วยของแปลกประหลาด และเพื่อให้ประชาราษฎร์ทั้งปวงชมเล่นเป็นของแปลก โอกาสนี้ทอดพระเนตรพิพิธภัณฑ์วัดนิเวศธรรมประวัติ ซึ่งเก็บรวบรวมพระพุทธรูปโบราณ ศาสนวัตถุและสิ่งของสำคัญ จัดแสดงให้ประชาชนได้ศึกษาประวัติศาสตร์ความเป็นมา โดยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งพิพิธภัณฑ์วัดนิเวศธรรมประวัติขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม มีอาคารจัดแสดง สาม อาคารได้แก่ อาคารพิพิธภัณฑ์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว อาคารพิพิธภัณฑ์ตำหนักสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ และอาคารพิพิธภัณฑ์ตาลปัตรหอกลอง โดยพิพิธภัณฑ์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ขณะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงดำรงพระอิสริยยศ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร และพระราชทานพระดำริให้ดำเนินโครงการอนุรักษ์และพัฒนาวัดนิเวศธรรมประวัติ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในโอกาสพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงครองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี และสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ทรงเจริญพระชนมพรรษา ห้ารอบ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า การดำเนินงานยึดรูปแบบและแผนผังเดิมของมิสเตอร์ยูกิงแกรซีที่ออกแบบไว้ภายใต้แนวคิดหลัก สาม ประการคือ อนุรักษ์ฟื้นฟูศิลปะสถาปัตยกรรมและภูมิทัศน์ อนุรักษ์และส่งเสริมสภาพแวดล้อมให้เหมาะสมสอดคล้องในพื้นที่พระราชวัง และกำหนดแนวกิจกรรมให้เหมาะสมกับความเป็นศาสนสถานที่ตั้งอยู่ใกล้พระราชวัง
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือสมัครเป็นสมาชิกช่องมอบตุ๊ปแตงเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานนะคะ ชมข่าวกันต่อค่ะ
ส่วนอาคารพิพิธภัณฑ์ตาลปัตรหอกลองจัดแสดงตาลปัตรและพัดรองซึ่งเป็นของถวายเป็นพุทธบูชาและที่ระลึกในโอกาสสำคัญต่างๆตั้งแต่สมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรวมถึงพัดรองที่ระลึกของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ถวายแด่พระราชาคณะในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินมาทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจณวัดนิเวศธรรมประวัติเมื่อครั้งทรงดำรงพระอิสริยยศสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารและพัดรองฝีพระหัตถ์ของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ที่ทรงออกแบบและทรงเขียนตาลปัตรพัดรองสำหรับใช้ในโอกาสสำคัญต่างๆ ต่อมาประทับรถไฟฟ้าพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระพลาพิธีหน้าอาคารวิทยาลัยเสริมทักษะพระภิกษุสามเณรซึ่งตลอดเส้นทางมีประชาชนรอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จอย่างเนืองแน่นครั้งนี้เมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงดำรงพระอิสริยยศสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อทรงทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาณวัดแห่งนี้อย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน
จากนั้นประทับรถไฟฟ้าพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระพลาพิธีหน้าอาคารวิทยาลัยเสริมทักษะพระภิกษุสามเณรทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิศบูชาพระพุทธนวราชบพิตรและทรงเปิดอาคารวิทยาลัยเสริมทักษะพระภิกษุสามเณรซึ่งทางวัดสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติกระทรวงศึกษาธิการและกรมศิลปากรจัดตั้งขึ้นในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา หกสิบ พรรษาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เปิดการเรียนการสอนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพื่อให้นักเรียนนักศึกษาที่เป็นพระภิกษุสามเณรมีโอกาสได้ศึกษาต่อและเป็นการขยายโอกาสด้านอาชีวศึกษาให้กับพระภิกษุสามเณรให้มีสมรรถนะและทักษะวิชาชีพในการปฏิสังขรณ์วัดวาอาราม โอกาสนี้พระราชทานของที่ระลึกแก่ผู้มีจิตศรัทธาบริจาคเงินสมทบทุนภัตตาหารกลางวันและการอาพาธของนักเรียนสามเณรปัจจุบันวิทยาลัยเสริมทักษะพระภิกษุสามเณรเปิดสอนหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส และหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้นใน หก สาขาวิชา ประกอบด้วย สาขาวิชาช่างเชื่อมโลหะ สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ สาขาวิชาช่างยนต์ สาขาวิชาเทคนิคอุตสาหกรรม สาขาวิชาคอมพิวเตอร์เกมและแอนิเมชัน และสาขาวิชาเครื่องกล มีพระภิกษุและสามเณรนักเรียน หนึ่งร้อยเก้า รูปโดยร่วมมือกับสถานศึกษาและสถานประกอบการที่หลากหลายเพื่อแลกเปลี่ยนบุคลากรและองค์ความรู้ในการพัฒนาพระภิกษุสามเณรนักเรียนให้มีความเชี่ยวชาญและก้าวทันกับเทคโนโลยีที่มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาควบคู่กับการเป็นศาสนทายาทที่ดีมีศีลมีธรรมดังอัตลักษณ์ของวิทยาลัยความรู้ดีทักษะเด่นเน้นคุณธรรมดำรงพระพุทธศาสนา
จากนั้นทรงปลูกต้นจันทร์ซึ่งเป็นพันไม้โบราณควรค่าแก่การอนุรักษ์แล้วทรงพระดำเนินไปทอดพระเนตรนิทรรศการภายในอาคารวิทยาลัยเสริมทักษะพระภิกษุสามเณรจัดแสดงนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ได้พระราชทานพระบรมราชูปถัมภ์แก่โครงการอนุรักษ์และพัฒนาวัดนิเวศธรรมประวัติและการพัฒนาระบบการศึกษาของพระภิกษุสามเณรโดยทรงมีพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสี่ด้านได้แก่การมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมืองมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงมีคุณธรรมมีงานทำมีอาชีพและเป็นพลเมืองที่ดี นิทรรศการความเป็นมาของวิทยาลัยซึ่งสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้น้อมนำพระบรมราโชบายมาประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมกับสามเณรนักเรียนนักศึกษาอาทิคอมพิวเตอร์เกมและแอนิเมชันที่เน้นการเรียนการสอนเกี่ยวกับการสร้างสื่อแอนิเมชันในรูปแบบต่างๆได้แก่ภาพยนตร์โฆษณาและการ์ตูนแอนิเมชันซึ่งสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับงานด้านคอมพิวเตอร์กราฟิกต่างๆมีห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยและเพียงพอต่อจำนวนสามเณรนักเรียนนักศึกษา ที่ห้องประชุมอาคารสิบเอ็ดชั้นเก้ามหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาพลเอกดาว์พงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีเป็นประธานในพิธีปิดโครงการ
ช่วงพิธีการนะคะ ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุดารัตน์ประธาน ขอกราบ เกิดการเปลี่ยนแปลงทางสังคมอย่างรวดเร็วศึกษาสามารถคิดวิเคราะห์เหตุและผล
อบรมแกนนำวิศวกรสังคมแม่ไก่ มหาวิทยาลัยราชภัฏกลุ่มรัตนโกสินทร์ และรับฟังสรุปผลกิจกรรมจากนักศึกษาที่เข้ารับการอบรม
ให้แก่ชุมชนและท้องถิ่น การ สามารถนำความรู้ดังกล่าวนั้นดิฉันก็ได้ขอกราบเรียนเชิญท่านองคมนตรี
โดยการอบรมนี้เป็นการให้เครื่องมือสำคัญในการสร้างทักษะวิศวกรสังคม
ก็คือ
ซึ่งจะทำให้นักศึกษาสามารถแยกแยะระหว่างข้อเท็จจริงและอารมณ์ความรู้สึก
รอคนมาก่อของขั้นตอนสุดท้ายก็จะเป็นการตรวจสอบความเรียบร้อยของขุยค่ะทีนี้เวลาที่เราเจาะรูลงไปแล้วนะคะก็นำออกไป
ยอมรับความเห็นต่างเพื่อหาจุดร่วมในการพัฒนา เข้าใจและเคารพวิถีชีวิตของเพื่อนร่วมงานและคนในชุมชนเพื่อเลือกเวลาและประเด็นการมีส่วนร่วมได้อย่างเหมาะสม
แล้วก็เหตุผลก็คือเพื่อนำแล้วก็ improve นะคะก็คือเราจะออกคือ นักศึกษาจากมหาวิทยาลัยคณะ
รู้จักคุณค่าอดีตเข้าใจปัจจุบันเพื่อวางแผนอนาคตได้
เทค ว่าดูทางเนี้ยค่ะ มันก็จะมีเพิ่มเติม
ตลอดจนให้ความสำคัญกับการค้นหาขั้นตอนกระบวนการในประเด็นที่สนใจ
ค่ะ จากนั้นนะคะการแพร่หลายในครัวเรือนนะคะ
รู้จักทุกขั้นตอนอย่างถ่องแท้เพื่อเลือกพัฒนาได้ตรงเป้าหมายหรือเกาให้ถูกที่คันตามบริบทและศักยภาพ
จากนั้นนะคะก็การจากบ้านเรือนนะคะก็คือความ หลัก ขนมมาเลยนะคะเป็นเนยขาวค่ะก็จะไม่ใช้ในส่วน
และสุดท้ายจะเป็นพื้นฐานให้นักศึกษาได้คิดวิเคราะห์เพื่อสร้าง
ของเราเป็นเตรียมวัตถุดิบ
เน้นที่
กระบวนการพัฒนางานที่ได้รับมอบหมาย
เอาคำสุดท้ายว่า
และมีแนวทางประยุกต์ใช้กระบวนการที่ทันสมัย
ถ้าจะต้องเน้นตรงนี้จริงๆเนี่ยพูดถึงคุยอะไรก็ตามเนี่ย
อาทิ Design Thinking Lean Business Model และ Startup Process
เราต้องคำนึงถึงอะไร ไม่ครับตอนนี้คือเหมือนกับว่า
เครื่องมือทั้งหมดนี้จะเป็นพื้นฐานสำคัญในการสร้างทักษะวิศวกรสังคม
โอเค เราแต่ละอันนะครับ บอกมาแล้วว่าเราใช้วัสดุ
ที่มุ่งเป้าในการสร้างนักศึกษาให้เป็นนักคิดนักสื่อสารนักประสานและนักสร้างนวัตกรรม
วัสดุอุปกรณ์ทำอะไรโลก นั่นคือเหตุผลเลย ไม่ใช่ความของแป้งไอของที่โลกที่หน้าหรือว่าความไว้ใจคือความ
เพื่อพัฒนาชุมชนท้องถิ่นตามอัตลักษณ์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏได้อย่างยั่งยืน
หรือไม่เหมือนกัน ไอ้เครื่องมือที่มันมัน
ที่สำคัญคือการนำไปใช้ในชีวิตประจำวันและการทำงานในอนาคตได้อย่างมีประสิทธิภาพ
มันจะมีแบบ ความเสียหายแต่ว่าอันนี้ที่ลงอะค่ะของหนูใช้ แล้วก็ถ้าได้รับความร้อนที่พอดีอะค่ะ
โดยมีผู้เข้าร่วมจากมหาวิทยาลัยราชภัฏกลุ่มรัตนโกสินทร์ทั้งหกแห่ง
เพื่อ ลดระยะเวลาในการที่มาลงที่
รวมสองร้อยคน
ฝากกดไลค์
เอง
กดแชร์ กดติดตาม หรือสมัครเป็นสมาชิกช่องมอบซุปเปอร์แตงเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอให้สุขภาพดีมีความสุขทุกท่าน ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ